ห้าสิบบาท
รับอย่างอ่อนน้อม
มีอยู่คนเดียว ปลูกยังไงก็ไม่ขึ้นนะ
แอมนะคะ
โอ้โห ก็จีเลยนะ
พี่เฟื่องกลับบ้านยัง
กลับแล้วครับกลับแล้วคุณว่าให้
พี่เฟื่องกลับไปยังครับ
ยังยังยัง ลุงจะรับแทนใช่ไหม
ครับ
เฟื่องกับพซอนี้ได้รางวัล รางวัลอะไรนะดูแลแปลงผัก
โอ้ย
ได้สองรางวัลเหรอ
มันมีหลายรางวัล
วันพิเศษนะคุณพี่เฟื่อง
พิเศษรางวัลดูแลแปลงผัก
ให้แกรถหนูเห็นแกไปทุกวัน
รวมใช่ไหม นะ นี่ดูแลแปลงผักส่วนรวมพี่เฟื่องบุญชูนะคะห้าร้อยบาท
ชัยโยบ้าน
ทุกวันนะคะ เอาใจใส่นะคะ
ห้าร้อยบาท
แต่ตลอดประจ
ต้องปล่อยกันไปหลักพักอยู่คนเดียว
รางวัลรักผักได้เลย
ำ
ไม่หนูเคยคอยว่าคอยไปรักผักได้สันสิได้หยัง
บ่ให้รักแล้วเอาลูก
ในรางวัลกี่หลักวะ
เช็คเลยแบบนี้
ไปลักพักหอมป้อมบริเวณ
มาพร้อมพ่อกุญแจ
รักหัวป้อมไม่เท่าอีก
เอาลูกเอาลูก
แปลงนั่นล่ะ
แป้งนั่นละเอาสั่นมา
เขียนเขียนลายไม่อยู่ ไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จะว่าค่อยอม
ไม่ต้องอมหรอกค่ะลุงกลืนเลย
กะเพรา
กะเพราไข่เนาะกัปตัน โอ้กัปตัน
กัปตันมาครับ
กะเพราเป็น
คณะคณะคณะ
กะเพราเป็นคณะ
อะไรพี่แตนนี่
ฮะ
น้องอะไร
น้องน้องตันซี่
น้องตัน
น้องตันซี่
ตันซี่ตันซี่
เอาแบบย่อได้ไหม
กัปตันเขาไปเสือครึ่งหนึ่งกัปตัน
เราไม่ได้รู้
หนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยซี่
มารอลุ้นรางวัลนะฮะการประกาศผลรางวัลแปลงผักยอดเยี่ยมนะครับ
โอ้นะ
กระเทียมแล้วนะ
โอ้ยกันย่างกันเลยเนาะ เด็กนั่นละแลนได้ป่ะได้ดิ
มันเป็นเรื่องสนุกสนุก
ผักบุ้งต้นฮักกับเต่าทอง
ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่
โอ้โหเต่าทองอยู่
ไม่มีใครอยู่สักคนค่ะ
ไปแล้วบอก
พี่เต่าทองไปก่อนปีใหม่
ไปตั้งแต่ปีใหม่ได้ครับ มีใครบ้างที่เอาไว้นะ
ไม่รู้
แมงกะบี้
แมงกะบี้กับ
เต่าทอง
อ่ะลุ้นกันต่อนะใครจะได้หนึ่งสองสามนะครับ
รางวัลสร้างสรรค์
ไอ้ยะไอ้ยะ พี่เจนนี่ ได้ด้วยได้ด้วย
รางวัลความคิดสร้างสรรค์นะครับปลูกผักเขียนเป็นชื่อตัวเอง
เป็นชื่อไง
ชื่อช่อง YouTube ก็พิเศษให้เป็น บวกจากรางวัลสมน้ำหน้าอีกหนึ่งร้อย ห้าร้อยบาทนะครับ
ด้วยกันน้ำมัน
เราจะค่าอะไรดีวะของเรา
ต่อสองร้อยไลค์รางวัลรักผักใครเนาะจะได้
สงสัยนุแน่เลย
ต้องถามหาครับนั่งอยู่หน้าหมู่กัน
ไม่รักดอกไปเอาลูด
รางวัลผู้หญิงใครปลูกผักผู้หญิงอ่ะ
ฮะ
ผักผู้หญิง
ผักอะไร
ผักโหระพา
โหระพา นูนากับพี่ต่อ
คณะใครบ้าง
โอ้คณะ
โกโกไลท์ค่ะ
คณะโกโกไลท์
คณะมีสองมีสอง
ไทยชาแนล
ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่กวางตุ้ง
มีคณะก็จะมีก้าวกับบอลแล้วก็
แม่บ้านเบาหอม
บ้านบ่าวหอมกับ
ป้าหวัง
ยายหวัง มาไหมคะ
ไม่มาค่ะ
มาทั้งคู่เลยเหรอ
ค่ะป้าแตนเกต
อาสาธุพร้อมกันนะครับ
สาธุ
กวางตุ้งไทยชาแนลไม่มานะครับ
ค่ะ
ทีละน้องรู้ได้หลายประมูล
พูดหลายๆพี่
บ้านไปแล้ว ผักบุ้ง
ผักบุ้งเนื้อซาลูก
มี
คนนี้คนนี้
ปลูกสร้างสรรค์ด้วยคะแนนสร้างสรรค์ด้วยหนึ่งร้อยบาทพี่แอนแอนเป็นแนวเป็นแนวน้องเฟิร์นนะคะห้าร้อยบาทนะครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เอาเราก็มีลุ้น
ก็ไปเบิ่งพักแล้ว
ไปลักหากันแล้วยังเรา เนาะป้าแตน
มีลุ้นก็มาเลยอ่ะรางวัลสมน้ำหน้า
แม่มาตอยกำลังบอกมีลุ้นที่ไหนได้ได้รางวัลสมน้ำหน้า
เอาก็ดีตัวยังได้ได้ย้อนข่อยไปลักได้หันทำข่อยว่าไปลักจ้างก็บ่ได้
ได้สมนำนาทุกคน ระหว่างตอนนี้
กันแกะใส่มันลุ้นระหว่าง
เหลืออีกสามรางวัล
ว้าวว้าว
เหลือสามรางวัลนะครับ
สาวปาน
ปาน
เหลือสปานแมงตะพู แล้วก็เฟื่องบุญชู
เฟื่องบุญชู กับป้าซอ
ใครอีก
พี่สาวปานสาวปาน
แล้วใครคิดว่าตัวเองได้รางวัลที่หนึ่ง
ไม่รู้
สาวปาน
แม่จะได้รางวัลที่หนึ่งได้ยังไงเลยว่าแม่ได้ตังค์แม่อยากได้ น่าคุณแล้วนะ
แมงทับภู
สาวปาน
แมงทับภูไปเร็วไปเตรียมไปข้างหน้าเร็วแมงทับภูพี่แดงไปเร็ว
อันนี้บอกก่อนนะรางวัลเนาะรางวัลที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งพันบาท รางวัลที่สองสองพันบาท
ขอรางวัลที่สามแล้วกันงานอ่ะ
ขอรางวัลที่สาม
เดี๋ยว ฟังก่อนสิฟังดีๆรางวัลที่หนึ่งหนึ่งพันบาท รางวัลที่สองสองพันบาท
เอา
รางวัลที่สามสามพันบาท
โอ้เอารางวัลที่สาม
อยากได้รางวัลไหน
เอารางวัล
แมงทับพลูจะได้รางวัลไหน
อยากได้รางวัลที่หนึ่งอยากได้รางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่หนึ่งเลยที่สองที่หนึ่ง
เอารางวัลที่อะไร อ่ะมาครับรางวัลที่สามรู้ตัวได้หนึ่งพันบาทครับ
ไม่ใช่
ฟังดีๆนะหนึ่งพันบาทนะครับ
รางวัลที่สามแมงทับพลูปลูกต้นหอมนะฮะหนึ่งพันบาท
แม่ครับครูยังไม่มั่นใจ
หนึ่งพันบาทครับ
พันบาท
มีที่ไหนรางวัลที่สามได้เยอะกว่าเพื่อนไม่มีหรอก พูดในสับ
หนูบอกหนูให้ตอบว่ารางวัลที่หนึ่ง
อันนี้รางวัล
ก็ดูความโลภของคนไง สองสามถ้าสามได้เยอะใครอยากได้รางวัลที่สามแมงทับพลูบอก
หนูอยากได้รางวัลที่หนึ่ง
ป๋านะป๋าบอกว่าอยากได้รางวัลที่สามเขาได้สามพันบาทใช่ไหมป๋า สาธุสิบแปดล้าน เอารางวัลที่สองกับรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งนะสามพันบาทรางวัลที่สองสองพันบาทเด้อตามนี้นะครับ เหลือ
สาวปาน
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ยมาก่อน
แก้อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
รางวัลที่สามพี่เฟื่อง
รางวัลที่สามพี่เฟื่องนะครับหนึ่งพันบาท
อ่ะแล้วสี่ร้อยเมื่อกี้
ขอโทษนะครับป๋า นะครับป๋า อภัยนะป๋านะ สัตว์โลกอภัยกันนะป๋านะ
นี่นะคะแอดก็ได้รางวัลที่สามนะคะ
แล้วใครจะได้รางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง เหลือที่หนึ่งกับที่สองนะครับ
อยากได้
อยากได้ครับ ถามคนหนึ่งคนหนึ่งตอบ
ไปเลยไปด้วยกัน
รางวัลที่สอง นะครับให้แมงทับพลูกับ พี่แดงนะครับรางวัลที่สอง
รางวัลที่สองแมงทับพลูกับพี่แดง
ปลูกอะไรรู้เปล่าต้นหอมเออ
ปลูกต้นหอม สองพันบาท ก็สรุปว่ารางวัลที่หนึ่งเป็นของสาวปานนะผักกาดกวางตุ้ง
ไม่มาอย่าเพิ่งเข้าล่าง
แปลงหมายเลขสิบหกติดพี่เสือนะ
เป็นของสาวปานกับลุงหว่าง
ก็เห็นด้วยเนาะทุกคนนะ
แล้วรางวัลรับผัก
เป็นเอกฉันท์
เป็นรางวัลที่ ปลูกผักได้สวยงาม โตไวก็ดูแลดี เขาใส่ใจอ่ะ เขาไม่ได้เอาใจใส่อย่างเดียวเขาเอาใจใส่เข้าไปด้วย
ค่ะมันจะ
เอ้าแปลว่ายังไง
ใจใส่กับไม่ใจใส่
นี่นะ ปลูกผักน่ะ ถ้าเรา เอาใจใส่อย่างเดียว แต่เราลืมเอาใจใส่เข้าไป
ฮะ
เหมือนกันไหมครับ
ลุงใส่ใจกับใจใส่ใส่ได้ไหม
ไม่เหมือนกันไหม
มันเหมือนกันเป๊ะเลย
ไม่ไม่มันอยู่ในความหมายเดียวกัน
คำบ้าพูด
การเอาใจใส่ในการดูแลผัก การเอาใจใส่ แต่ลืมเอาใจใส่เข้าไป เอาใจใส่เข้าไป อันนี้เขาเอาใจใส่เข้าไปเขาเลยได้
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณเฟื่องบุญชู Channel นะครับ
เราปลูกผักอะเราจะใส่